เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ร่วมพบปะพูดคุยกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ที่ได้เข้าโครงการค้นหาผู้ป่วยวัณโรคเชิงรุก ในประชากรกลุ่มเสี่ยง เขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช และเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และร่วมเอ็กซเรย์ปอดเพื่อค้นหาวัณโรค ณ อาคารเรียนโรงเรียนเทศบาลสอง วัดปราสาททอง ศูนย์เยาวชน